สวัสดีนะครับ แต่งกิ่งก็ผ่านมา10กว่าวันแล้วเนาะ นะครับฝั่งหนูประมาณ20วันนะครับเราแต่งวันที่20วันที่10นะครับวันที่10ฝั่งนี้ก็วันที่10 34ของเดือนนี้ครับนี่ยอดเริ่มที่จะ ตั้งปลีเนี่ย นี่ครับทางดินก็มี แต่ใส่633นะครับ ก็สอบสีม่วงๆเนาะจากตะวันนะครับอันนี้ก็ผมทดลองโยกมา ใช้ปีแรกนะครับของ ยี่ห้อนี้เนาะ แต่ว่าปีก่อนก็ใช้633เขาเพชรนะครับอันนี้เราลดลงมานะครับก็คือ drop ราคาลงมา เดี๋ยวมาดูว่ายอดเราเนี่ย จะเริ่ม ตั้งปีแตกยอดใหม่เมื่อไหร่นะครับ ยังไม่ได้ทำอะไรเนาะเนี่ย แค่แต่งกิ่งแล้วก็เดินปุ๋ย ไปยี่ห้อเดียวสูตรหนึ่งนะครับ ไม่ได้ใส่อย่างอื่นเลย นี่ แต่งก็โหดๆหน่อยนะครับเพราะว่า ผมแต่งแบบนี้ทุกปีเลยเนาะ มีแขนงเล็กน้อยยังไม่ได้เกี่ยวนะครับ นี่ยอด ก็จะประมาณนี้ ก็ง่ายๆเนาะสูตรฟื้นต้นแต่ละสวนก็ไม่ค่อยแตกต่างกันนะครับ ก็เน้น ถ้าลองเสริมเนาะพวกแคลเซียมพวกนี้นะครับทางดิน หรือใครจะ ช่วยทางใบก็ได้นะครับเดี๋ยวก็ตั้งปีก็เน้นหน้าสูงๆนะครับ พวกยูเรียสาหร่ายพวกนี้ได้หมดนะครับ หรืออาจจะใช้2577หรือปุ๋ยตัวหน้าสูงทางน้ำเนี่ยนะครับก็คือสูตรน้ำที่พ่นเนี่ยก็ใช้ได้หมดนะครับก็ลองประยุกต์กันดูเนาะ อันนี้ก็ให้ไว้เป็นแนวนะครับ นี่แหละ ประมาณนี้ จะแต่งโหดๆหน่อยเนาะไม่ต้องตกใจปกติครับ ก็จะแต่งแบบนี้ทุกปี ก็ยังนิ่งๆเนาะนี่ เริ่มมีบ้างนะครับเริ่มมีบ้างส่งสัญญาณว่า กำลังจะแตก นี่นะครับก็อยู่ประมาณนี้เนาะ ปีนี้ก็เดี๋ยวรอ2ชุด นะครับก็ทำใบใหม่2ชุด นี่แอบมีดอกด้วยอันนี้แกล้งไว้เนาะ ช่อ2ช่อประมาณนี้นะครับ บางต้นก็ยังนิ่งๆเนาะฝั่งนี้ นี่อันนี้เราพักต้นนะครับพักต้น นู่นแอบมีดอกด้วย ต้องสอยทิ้งเนาะ ก็ไม่สะดวกไม่ประสงค์จะเอาพวกนี้นะครับ นะก็จะแต่งโหดๆตัดยอดทุกต้นเลย เกือบทุกต้นนะครับตัดยอดเขา โอเค บางต้นก็ปล่อยให้สูงไปอีกนิดนึงนะครับ แล้วก็ตัด ซ้ำๆทุกปีนะครับ ประมาณ 7-8 เมตร 6 เมตร 7 เมตรเนี่ยครับ สวย 8 นี่รู้สึกว่าโคตรสูงนี่ตัวนี้ 8 เมตร สูงนะครับ สูง ปีนต้นยังน่ากลัวเลยนะครับ เนี่ยก็จะอยู่ประมาณนี้หมดนะครับนี่ อันนี้ผมตัดไปแล้วปีก่อนเนี่ยแล้วก็ชี้ขึ้นอีกแล้ว เดี๋ยวต้องมาสอยทิ้ง นี่ชนกันต้องให้แสงรอดได้นะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็สังเกต ระหว่างแถวเนี่ยนะครับ ก็ให้แสงรอด แค่นั้นแหละ ที่เหลือก็เรามาแต่งตกแต่งเอาเองเนาะจะแบบคลิปพวกปลายยอดพวกอะไรเนี่ย นะครับ ที่แบบชี้ๆขึ้นพวกเนี้ยเราก็แต่งเหมือนเราแต่งผมอะเหมือนเราไปตัดผมอะครับ โอเค ที่เหลือก็ไม่มีอะไรเนาะ ก็ประมาณนี้พอเป็นแนวนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเชือกก็ต้องเอาลงอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่า มันช้าเวลาผมแต่งเนี่ยเอาเชือกลงด้วยนะครับ ผมใช้วิธีเกี่ยวลง โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ